นะคะจะพาไปที่ภาคอีสานตอนล่างค่ะ ไปดูภาวะฝนทิ้งช่วงนะคะทำให้นาข้าวค่ะเกิดหญ้าและวัชพืชขึ้นปะปนกับต้นข้าว เกษตรกรชาวนาในภาคอีสานตอนล่างก็รณรงค์ให้ตัดใบข้าวแล้วก็วัชพืชทิ้งไว้ในนา แล้วใช้น้ำหมัก EM ฉีดพ่นเพื่อย่อยสลายเป็นปุ๋ยค่ะ
ตอนนี้คุณพงศิษฐ์วันวิจิตรพร้อมแล้วกลางทุ่งนาค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขณะนี้ผมยังอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสมาลงพื้นที่กับเกษตรกรนะครับเพื่อทำ เทคนิคในการตัดใบข้าวนะครับเขาบอกว่าเป็นการเพิ่มผลผลิตให้ใบข้าวนั้นแตกกอเพิ่มมากขึ้นครับ เริ่มกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับชาวนาในตำบลประทายอำเภอประทายได้ร่วมกันครับลงพื้นที่นาข้าวใช้เครื่องตัดหญ้าตัดใบข้าวเพื่อกำจัดวัชพืชที่ปกคลุมต้นข้าวซึ่งการตัดใบข้าวนะครับนอกจากจะช่วยกำจัดวัชพืชแล้วยังสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวให้เกษตรกรเฉลี่ยไร่ละ 10% โดยนายสมบูรณ์สารามนะครับเกษตรจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าจากภาวะฝนทิ้งช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะนาหวานนะครับเกิดหญ้าและวัชพืชปกคลุมต้นข้าวเป็นจำนวนมากโดยการตัดใบข้าวและวัชพืชทิ้งไว้ในนาแล้วใช้น้ำหมักปุ๋ย EM นะครับฉีดพ่นเพื่อให้ใบข้าวและวัชพืชย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับหรือนำไปเลี้ยงวัวควายก็เป็นการลดต้นทุนนะครับและเพิ่มผลผลิตให้กับชาวนาอีกทางหนึ่งเพราะเมื่อตัดใบข้าวแล้วนะครับข้าวจะแตกกอเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้เกษตรกรควรเร่งตัดใบข้าวและวัชพืชในเดือนสิงหาคมนี้หากเลยออกไปนะครับต้นข้าวก็จะเริ่มตั้งท้องก็จะทำให้ต้นข้าวเสียหายผลผลิตที่ได้จะน้อยลงตามไปด้วยส่วนที่จังหวัดชัยภูมินะครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกในพื้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ทรัพย์ใหญ่ภักดีชุมพลและอำเภอเทพสถิตได้ส่งผลดีให้กับต้นข้าวที่ปลูกไว้ในแปลงนานะครับที่ปลูกมานานกว่า2เดือนแล้วนะครับทำให้มีน้ำท่วมในแปลงนาต้นข้าวได้รับน้ำเจริญงอกงามขณะเดียวกันฝนที่ทิ้งช่วงไปนานกว่า2เดือนเช่นกันครับหลังจากหว่านข้าวทำให้ต้นหญ้าหรือวัชพืชอื่นๆครับแผ่ปกคลุมต้นข้าวจนแทบจะมองต้นข้าวไม่เจอพอมีน้ำขังนะครับในแปลงนาข้าวนะครับชาวนาก็เริ่มเกี่ยวหรือถอนต้นหญ้าต้นวัชพืชในแปลงนานำหญ้าที่เกี่ยวครับไปเลี้ยงโคกระบือต่อไป และปิดท้ายกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับชาวนาในพื้นที่อำเภอกันทรารมอุทุมพรพิสัยห้วยทับทันและในเขตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับตั้งแต่หว่านข้าวลงแปลงนามานานกว่า2เดือนมีครั้งนี้ครับที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักและมีน้ำท่วมขังในแปลงนาก่อนหน้านี้นะครับต้องประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำในแปลงนาข้าวทำให้ต้นวัชพืชและต้นหญ้านะครับเกิดขึ้นตามแปลงนาแทบจะมองต้นข้าวไม่เจอพอมีน้ำท่วมขังในแปลงนานะครับก็จะเร่งเก็บเกี่ยวหญ้าออกและมีการใช้วิธีในการถอนต้นหญ้าหรือต้นวัชพืชออกจากแปลงนาหรืออีกไม่นานนะครับพอมีน้ำท่วมขัง ต้นหญ้าหรือต้นวัชพืชก็จะเน่าตายไปจากนั้นก็จะนำไปใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งให้ต้นข้าวนะครับเจริญงอกงามและออกรวงต่อไป สำหรับเกษตรกรครับในพื้นที่อื่นถ้าจะนำไปทดลองใช้ดูบ้างผมก็ว่าดีนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตในนาข้าวของตนเองและยังลดต้นทุนได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยครับช่วงนี้ไปติดตามชมข่าวกันต่อทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์นะคะ ยามเช้าแบบนี้กับคำแนะนำดี เห็นท้องทุ่งนาภาคอีสานเขียวขจีขนาดนี้แล้วก็สบายใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่